สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ เพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพจนประสบความสำเร็จ จนได้รับการยอมรับ ล่าสุดค่ะ ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้บริหารและพนักงานของการประปานครหลวง ที่ได้เข้าศึกษาดูงานในหัวข้อสถาปัตยกรรมองค์กร Enterprise Architecture ค่ะ
นายวิโรจน์ บัวคลี่ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้การต้อนรับคณะผู้บริหารพนักงานจากการประปานครหลวงที่ได้เข้าศึกษาดูงานหัวข้อการจัดทำสถาปัตยกรรมองค์กรหรือ Enterprise Architecture ที่เป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาทำงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลซึ่งที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานการบริหารจัดการข้อมูลและระบบเทคโนโลยีดิจิทัลส่งผลให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและมีการลงทุนด้านการพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้ผลการประเมินการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจด้านการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลหรือ DT ของ PEA มีคะแนนเป็นอันดับ 1 2 ปีติดต่อกันรวมถึงการจัดทำสถาปัตยกรรมองค์กรมีคะแนนเป็นอันดับ 1 ของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจโดยการศึกษาดูงานในครั้งนี้มีหัวข้อประกอบด้วยแนะนำหน่วยงานด้านสถาปัตยกรรมองค์กรกระบวนการกำกับดูแลและการบริหารจัดการสถาปัตยกรรมองค์กรสถาปัตยกรรมองค์กรการใช้งานสถาปัตยกรรมองค์กรการสื่อสารและประชาสัมพันธ์กระบวนการด้านสถาปัตยกรรมองค์กรปัจจัยความสำเร็จมีตัวแทนจากผู้บริหารและพนักงานจากสำนักดิจิทัลฝ่ายกลยุทธ์ดิจิทัลและบริหารจัดการข้อมูลฝ่ายพัฒนาองค์กรและบริหารความเปลี่ยนแปลงร่วมนำเสนอข้อมูลค่ะ
องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ร่วมแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดให้กับคณะผู้บริหารและพนักงานของการประปานครหลวงในครั้งนี้จะถูกนำไปประยุกต์ใช้กับการดำเนินงานเพิ่มประสิทธิภาพให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ